สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับมาพบกันแล้วนะครับกับบังหลีม Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ เราโยกกันในสวนยางครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรครับเด็ก
มาเก็บลูกยาง
มาเก็บลูกยาง
ๆมาเก็บลูกยางกันครับทุกคน ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วง ลูกยางแตกนะครับลูกยางสุกแล้ว แตกออกมาเราจะเก็บลูกยางกันพาไปขายกันนะครับในช่วงโรคระบาดโควิดไม่ได้ไปเที่ยวในเมืองนะครับเราเข้ามาเที่ยวในสวนยางครับ เดี๋ยวเราจะไปขายลูกยางให้ทุกคนแล่นะครับว่าจะได้โลเท่าไรครับวันนี้ครับนี่เลยครับ โรงเรียนไม่ได้ไปนะครับเราก็มาหารายได้พิเศษพาเด็กๆมาเที่ยวนะครับนึกถึงตอนเด็กๆนะครับ
ผมยายจะเป็นรถวันนี้
ก็ตอนเด็กๆผมก็
ผมยายจะเป็นวันนี้นะ
เวลา ป้ากับหมาไปสวนยางผมก็จะ ไปเก็บลูกยางขายนะครับ นี่เลยครับ <laughs> นี่ นี่เลยครับนี่นี่ลูกยางนี่ครับนี่เลย นี่นี่ครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับลูกยางนี่
จะไปหากันเลยครับ
เดี๋ยวเราไปห้างกันนะครับ
ไปเลยมาเร็วมาเร็วหาอะไร
นี่เลย ไป ไปไปไปนี่นี่คือ ลูกยางนะครับอยู่บนต้นนะครับ พอถึงเวลาสุกมันก็จะแตกนะครับนี่ลูกยางมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่จะมีเป็นสามกลีบนะครับหนึ่ง สอง สามครับ นี่เลยมันจะห้อยอยู่แบบนี้นะครับอยู่ด้านบนต้นนะครับ พอถึงเวลาสุกมันก็ มันก็จะแตกล้นนะครับ แต่แตกล้นออกมา นี่นี่คือเปลือกลูกยางนะครับลูกยางก็จะอยู่ในเปลือกแล้วก็ช่วงนี้ก็ช่วงลูกยางแตกนะครับเขาเรียกลูกยางแตกแล้วก็จะล้น เด็กๆก็จะ เก็บนี้เลยครับลูกยางนี้ ความรู้นอกห้องเรียนนะครับ เป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับ เขาจะเอาไปโปะแล้วก็พอแตกขึ้นมาเขาจะเอาไปติดตาอีกทีนึงนะครับทุกคนนี่เลย นี่เด็กๆก็จะมาได้เรียนรู้กันนะครับ น้องนาวาทำอะไรครับ
เก็บยาง
ไหนลูกยาง นี่นี่ โอ้โหเยอะมากเลยครับ
อุ้ยเยอะจังเลยนี่ค่ะ
นี่
นี่ สวยๆมาทั้งนั้นเลยค่ะนี่ เฮ้ยตก
เดี๋ยวเราจะไปค่ายกันนะครับทุกคนว่าโลเท่าไรนะครับ เลยให้ดีเนาะ เดี๋ยวย่อยช่วยหัวงูนะเดี๋ยว ครับทุกคน ได้ตังค์แล้วโอ้โห ได้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาแลกกันนะครับวันนี้ว่าจะได้ทักศพไหมนะครับ นะได้หาเบียร์ให้เด็กๆกินขนมนะครับไม่ได้เที่ยวในเมืองเราก็มาเที่ยวกันในสวนยางเลยครับทุกคน
นี่ครับดูลูกยางครับเต็มกระทันเลย
เอ้ยเต็มอะไรนะ
เต็มกระทันนะครับ
Okay.
อ่านี่ครับดูไป
นี่ค่ะทุกคนลูกยางของเราที่เราไปเก็บมาได้นะคะเดี๋ยวไปดูว่าจะได้สักหนึ่งกระสอบไหมนี่ค่ะ ไปดูกันเลย
โอเค มาเลยกันเลยครับนี่ นี่เลยครับ เดี๋ยวเราพาไปค่ายกันนะครับนะว่าจะได้โหลกี่บาทครับ นี่เลยครับ อ่าว่าจะได้ค่ะ ขนมเด็กๆไหมนะครับ นี่เลย ครับทุกคนถึงมาแล้วครับนี่เลยที่รับซื้อลูกยางครับ เขาจะเพาะพันธุ์นะครับ ไว้ต่อต้าไว้ดิบต้าย่างนะครับทุกคน ซื้อเมล็ดยางนะครับโลสิบบาทนี่เลยครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามายกกันเลย เอา นี่เลยครับ
ฮัลโหล
ห้าโลแปด ดูกันนะครับเด็กๆจะได้ค่าขนมไหมครับวันนี้นี่ อันนี้สิบเอ็ดโลเอาน้องรับตังเลย นี่เลยครับนี่ได้ค่าขนมแล้วครับ
เอาอันนี้ที่จะไม่
ไหน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับได้ร้อยกว่าบาทเด็กก็ได้ค่าขนมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขายลูกยางได้เบี้ยสนุกดี ได้ตังค์แล้วค่ะ ดีใจมากที่ได้เก็บลูกยางนะคะ สนุกด้วยค่ะ แล้วก็ได้ตังค์ด้วยนะคะ ดีใจมาก